จุงตา แมวบองปนเรื่อนเลยเนี่ยครบครบเคลียนะครับทุกคนนะก็ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันเนาะกับผมนะครับประแดงเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนวันนี้ก็ อยู่บ้านนะครับ มุมเดิมๆนะครับนะก็ไม่รู้จะไปมุมตรงไหนแล้วนะครับ ก็มีอยู่มุมเดียวนะครับ ทุกคน <laughs> เออจะไปหน้าบ้านก็ไม่สะดวกจะไปข้างบ้านก็ไม่โอเค <laughs> เพราะนั้นก็ทานข้าวก็ มีอยู่มุมเดียวนะครับ ทุกคนนะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับ ทุกคนนะก็ก็วันนี้ก็เห็นหลายๆ คนหลาย ๆ ท่านเนาะ ชอบทานสะเดานะครับ ทุกคนนะ แต่ไม่รู้ว่าเออบางคนบางท่านนะครับ ปีนี้กินไปหรือยังหรือว่าทานไปหรือยังนะครับนะเพราะว่าสะเดาเนี่ยออกมาค่อนข้าง นานแล้วนะครับ เกือบเกือบเดือนเกือบเดือนแล้วเนาะเออบางพื้นที่ก็ออกเร็วบางพื้นที่ก็ออกช้านะครับนะก็ ว่ากันไปนะครับตามฤดูกาลแล้วก็ตามท้องที่ท้องถิ่นนะครับนะแต่ ยังไงนะครับสะเดาก็มีคุณสมบัตินะครับในเรื่องของการช่วยทำให้ร่างกายนะครับนะ ปรับสมดุลนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคนโบราณเขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานะครับนะเพราะฉะนั้นก็ ทานเพื่อเป็นยาก็แล้วกันนะครับ ทุกคนนะวันนี้ก็พาทุกคนทุกท่านนะครับ มาแซ่บมาจวดนะครับนะ น้ำพริกน้ำปลาน้ำปลาหวานนะครับ เป็นน้ำปลาหวานนะครับเนี่ยทุกคน โอ้นี่ โอ้น่าทานมากทุกคนนะครับนะก็ ให้ยายทำให้นะครับนะใส่ผักชีด้วยนะครับนะใส่ต้นหอมโอ้ น่าทานมากนะครับทุกคนหอมหอมนะครับทุกคนนะแล้วอันนี้ก็จะเป็นสะเดานะครับ ทุกคนนะซื้อที่ตลาดก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับกำละยี่สิบบาทนะครับ ทุกคนนะถ้าเป็นแถวบ้านเราก็ เก็บฟรีนะครับ ทุกคนขึ้นเก็บฟรีเลยนะครับนะอืมแล้วก็อันนี้ก็ จะเป็นปลาดุกนะครับนะปลาดุกก็ตัวละหกสิบบาทนะครับทุกคนไม่น่าเชื่อนะครับว่า ปลาดุกจะแพงขนาดนี้นะครับทุกคน สมัยแต่ก่อนนะครับปลาดุกเนี่ยบางทีเนี่ยเขาให้ฟรีนะเออเพราะว่าบางต้าบ้านบางคนเขาก็ไม่ทานนะครับนะ แต่ทุกวันนี้นะครับนะแพงมากเลยนะครับ ทุกคนอาหารการกินทุกอย่างเนาะอืมโอเคนะครับ ทุกคนนะก็ วันนี้ก็ข้าวด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนนะมาแซ่บมาจวดคือเก่านะครับนะก็ ทานกับแม่บ้านสองคนเช่นเคยนะครับ ทุกคนนะโอเคนะครับทุกคนนะ จัดเลยแล้วกันครับนะก็ก่อนที่เราจะมาแซบมาจวดเนาะก็ถามข่าวถามข่าวเนาะพี่น้องทุกคนทุกท่านเป็นยังไงบ้างสบายดีกันไหมครับทุกคนนะ ก็ขอให้ทุกคนสบายดีนะครับ มีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับ ส่วนผมก็สบายดีนะครับ โอเคนะครับทุกคนจัดเลยแล้วกันนะครับ อืมเนี่ย
Yummy!
อร่อยมากนะครับน้ำพริก สะเดาก็ไม่ขมมากนะครับทุกคนขมแบบหน่อยๆนะครับทุกคน สูตรคุณยายนะครับคุณยายทำให้นะครับ อืม กินกับปลาดุกอร่อยมาก เผ็ดนะครับทุกคนสุดยอดเลยอร่อย ใส่กับลูกโดดด้วยนะครับทุกคนมด อืม ขอโทษขออภัยด้วยครับใช้มือเลยนะครับทุกคนอืม ถ้ามันไม่ใช้มือมันแกะไม่ได้นะครับปลาดุก <laughs>
Yummy!
อร่อยครับทุกคนมาเด้อครับพี่น้อง เผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆนะครับทุกคน อร่อยครับ เป็นคำๆนะครับ อร่อย วิธีการกินสะเดาปลาหวานนะครับทุกคน ใส่เข้าไป ใส่ช้อนนะครับ ก็เอาเนื้อปลาดุกใส่นะครับ แล้วก็ตัก น้ำจิ้ม ราดลงไปนะครับทุกคนใส่พริกลูกโดดนิดๆนะครับทุกคนนะ โอ้พอดีคำอร่อยนะครับสุดยอดเลยครับ อืม ขึ้นอยู่กับต้น ขึ้นอยู่กับดินด้วย เพราะบางพันธุ์ก็บอกว่า อยู่อีกพื้นที่หนึ่ง ไม่ขม แต่พอไปปลูกอีกพื้นที่หนึ่ง ปรากฏว่าขม เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นตัววัดว่าสะเดาแต่ละพันธุ์มันจะมีความขมไม่มีความขมแต่ เหตุปัจจัยเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของดิน มันก็มีผล ทำให้สะเดาหวานแล้วก็สะเดาขม นี่ทุกคนบอสเป็นคำๆอร่อยมากครับ ทุกวันนี้ก็เริ่มหายากแล้วคนไม่ค่อยปลูก ปลูกตัดทิ้งหมด อร่อยครับ เมนู สะเดาน้ำปลาหวาน กินกับ ปลาดุกย่าง อร่อยมากครับทุกคนแซ่บ ดื่มน้ำนะครับ ก็ไม่หมดนะครับทุกคนเยอะนะครับแต่ก็อร่อยมากนะทุกคนนะก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆนะครับส่วนท่านใดที่ เพิ่งมาพบเพิ่งมาเจอคลิปนะครับถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับทุกคนนะก็ เป็นมือใหม่ทำคลิปนะครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็แนะนำด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ยังไม่เก่งนะครับยังไม่เซียนนะครับนะก็มีอะไรก็แนะนำมาได้นะครับผมขอบคุณจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับนะโอเคนะครับวันนี้ก็อิ่มแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่า จุงกา สวัสดีครับพบกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับไปแล้วครับ พบกันพรุ่งนี้นะครับ